สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ในคุุณเล่า เราขยายนะคะเราเจอกันบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองทุกวันพฤหัสศุกร์ค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมทางบ้านจะได้อัปเดตสถานการณ์ทางสังคมที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้นะคะอาทิตย์นี้แล้วค่ะที่คนกรุงเทพกว่า สี่ล้านสี่แสนคนจะได้ร่วมกันกำหนดอนาคตกทมไว้ด้วยกันนะคะกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สกด้วยนะคะจะมาทำหน้าที่ในการบริหารกรุงเทพค่ะหลังห่างหายกันไปเก้าปีแต่มากกว่าคน สี่ล้านสี่แสนคนก็คือประชากรที่เขาไม่มีสิทธิ์แฟงเป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่กลุ่มนี้ก็อยากจะร่วมคิดแล้วก็กำหนดชะตากรรมของกรุงเทพมหานครเพราะที่นี่คือเมืองที่พวกเราต้องอยู่อาศัยร่วมกันร่วมหัวจมท้ายกันที่นี่ค่ะและที่สำคัญกรุงเทพเป็นเมืองที่ประชากรแฝงทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนะคะและถ้านับเอาจริงน่าจะมีเกินกว่าสิบล้านคนที่เป็นประชากรแฝงสิบล้านคนเหล่านี้แน่นอนว่าคุณภาพชีวิตของเขาผูกโยงกับเมืองหลวงแห่งนี้เราจึงต้องร่วมกันติดตามการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะและเดี๋ยวคุยกันในช่วงรายการของเราด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามเปิดมา สัปดาห์นี้คงต้องคุยกันเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนทั่วไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างไรเราเปิดเทอมกันแล้วหลายๆโรงเรียนนะคะคึกคักค่ะแต่ก็ยังมีเด็กๆอีกหลายคนที่การเปิดเทอมยังมาไม่ถึงพวกเขาแม้ประตูโรงเรียนจะเปิดแล้วนะคะความพร้อมของผู้ปกครองเป็นเรื่องสำคัญในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่โควิดทำเศรษฐกิจติดพิษทำให้ผู้ปกครองหลายคนไม่สามารถที่จะนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยเรื่องค่ะชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนได้เงินอุดหนุนจากภาครัฐเราก็รู้กันดีมันไม่พอค่ะมันมีรายละเอียดค่าอื่นๆที่ต้องจ่ายอีกมากนะคะล่าสุดค่ะมีการปักหมุดรายงานกิจกรรมที่คุณผู้ชมทางบ้านที่พอจะมีช่วยกันได้ค่ะเป็นกิจกรรมที่รายงานโดยคุณแบงค์ที่รัฐพลินกูลนะคะ ภาพนี้ค่ะรายงานเข้ามาคุณแบงค์นี่เป็นหัวหน้าศูนย์แบ่งต่อมูลนิธิกระจกเงาค่ะปักหมุดถึงกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่ากวักน้องมาเรียนค่ะเป็นการนำชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนที่ได้รับจากคนที่บริจาคไปแจกให้กับผู้ปกครองแต่จุดแจกคือตลาดนัดนะคะนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สนับสนุนให้เด็กๆที่ครอบครัวรายได้น้อยได้พร้อมกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในช่วงเปิดเทอมนี้ค่ะ
ครับศูนย์แบ่งต่อนะฮะมูลนิธิกระจกเงานะฮะวันนี้ภารกิจกวักน้องมาเรียนนะฮะสำหรับการแจกชุดนักเรียนนะวันนี้เราจะไปกันที่ตลาดหลวงประยูนอำเภอบางบัวทองนะฮะนะครับตอนนี้ลงเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ มาเลือกกันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดของประยูนนะฮะก็ มากันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่าๆก็มากันเรื่อยๆนะฮะไงพี่ได้หลายชุดไหม สามตัวเนาะ ครับ เป็นไง ได้ให้หลานเนาะ ให้เหรียญตรงไหนได้อะไรไปครับ ดูหน่อยดูหน่อยกระเป๋านักเรียนใช่ไหมชอบไหมเปิดเทอมวันไหนครับ พรุ่งนี้ได้ไปกี่ชุด
สี่ครับ
สี่ชุดได้อะไรไปบ้างครับ
ได้ชุดกีฬาลูกเสือชุดนักเรียนครับ
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
อยากไปเรียนยัง
อยากครับสามคนมีน้องมีน้องคนเล็กมีพี่มีพี่คนกลาง
พี่คนโตสามคน
คุณแบงค์เล่าเข้ามานะคะว่าการไปส่งต่อของเหล่านี้ที่ตลาดผลลัพธ์ดีมากค่ะมีคนมาเลือกลองชุดกันอย่างคึกคักและที่สังเกตได้ก็คือแต่ละคนหยิบไปแค่พอใช้เท่านั้นนะคะจริงๆก่อนหน้านี้มูลนิธิกระจกเงาเขาทำโครงการแจกชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนมา สามสี่ ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นการแจกให้กับเด็กในครอบครัวยากจนพิเศษในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งแน่นอนการแจกแบบนั้นมันมีขั้นตอนในการบริหารจัดการและมีค่าขนส่งที่ค่อนข้างจะสูงค่ะแต่ตอนนี้พอความยากจนแล้วก็เศรษฐกิจมันติดพิษมากขึ้นเนี่ยนะคะมันทำให้ไม่แจกเฉพาะเด็กครอบครัวยากจนพิเศษแล้วค่ะมีครอบครัวรายได้น้อยจำนวนมากที่ต้องการชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนเหล่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจส่งต่อสิ่งของต่างๆให้กับน้องๆนะคะส่งต่อกันได้ผ่านศูนย์แบ่งต่อมูลนิธิกระจกเงาค่ะตอนนี้นอกจากชุดนักเรียนแล้วอุปกรณ์การเรียนยังเป็นสิ่งที่เด็กๆจำนวนมากต้องการการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ผ่านเพจมูลนิธิกระจกเงาค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากภาคใต้นะคะเราคงต้องคุยกันต่อเนื่องค่ะเมื่อหน่วยงานในระดับท้องถิ่นมีหลายหน้าที่ที่ไปไม่ถึงคนใต้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องขึ้นมากรุงเทพเพื่อเรียกร้องสิ่งที่พวกเขาต้องการนะคะกลุ่มหนึ่งที่เราจับตาต่อเนื่องคือเครือข่ายจนะรักถิ่นเดี๋ยวสองมิถุนายนนี้จะเดินทางขึ้นมากรุงเทพอีกครั้งค่ะพวกเขาจะมารายงานตัวในคดีหกข้อหานะคะที่ถูกดำเนินคดีหลังจากที่รวมตัวกันหน้าทำเนียบรัฐบาลช่วงปลายปีที่แล้วคัดค้านโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะแล้วก็ไปถูกเจ้าหน้าที่รัฐสลายการชุมนุมแถมมอบคดีให้ด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้เครือข่ายจนะรักถิ่นเขาบอกว่ารายงานตัวทำตามขั้นตอนแต่เรื่องของโครงการนิคมอุตสาหกรรมยังต้องการคำตอบจากรัฐบาลที่ชัดเจนนะคะล่าสุดค่ะ เมื่อต้องขึ้นมากรุงเทพก็มีภาพรายงานเข้ามาโดยคุณปุณรดาคชรัตน์นักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลานะคะ เล่าเข้ามาในภาพนี้ถ้าคุณผู้ชมดูในภาพจะเห็นกะกะมะมะนะคะ แล้วก็บังแบอีกหลายท่านเลยค่ะ ในภาพนี้มีส่วนหนึ่งที่โดนคดีความนะคะและคนที่โดนคดีส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงพื้นบ้านค่ะ กลุ่มนี้เขาถูกเรียกว่านักรบผ้าถุงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดเด่นของกะกะมะมะก็คือจะสวมผ้าถุงนะคะแล้วก็ต่อสู้กันเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะเขามารวมตัวกันล่าสุดเพื่อที่จะเตรียมงานเลจะนะบุกกรุงค่ะเขาจะยกความอุดมสมบูรณ์ของทะเลจะนะมาแสดงให้คนกรุงเทพได้เห็น และด้วยระยะทางไกลกว่า เก้าร้อย กิโลเมตรการเดินทางครั้งนี้และการเตรียมอุปกรณ์ข้าวของต่างๆจึงไม่ง่ายค่ะ นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศชาวบ้านที่นั่นนะคะณชั่วโมงนี้ค่ะครั้งนี้เมนูเด็ดของคนจะนะที่จะเตรียมมาให้ชิมกันก็คือข้าวมันหน้าทะเลนะคะจะมีทั้งกุ้งปูม้ากั้งกระดานซึ่งเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจของจะนะค่ะ ชาวบ้านเขาซักซ้อมทำกิจกรรมสาธิตการถักอวนการเป่าตูนซึ่งเป็นเครื่องเป่าทำจากเขาควายนะคะตูนเนี่ยจะใช้เป่าเพื่อส่งสัญญาณให้คนบนฝั่งทราบว่าวันนี้จับกุ้งจับปูได้มากเป็นพิเศษค่ะ
เราก็จะนำผ้าถุงไปไปโชว์แล้วก็มีเสื้อนักรบผ้าถุง ผ้าถุงเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ว่าเราเราคุ้นเคยเราอยู่กับผ้าถุงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆปู่ย่าตายาย
เราจะเจอกันวันที่สามที่หอศิลป์นะ ไปเล่ การที่ว่าพี่น้องพาของขึ้นไปที่หอศิลป์ให้พี่น้องได้ได้ได้เล่ว่าเรามีอะไรของดีที่ที่บ้านเราเป็นปูเป็นกุ้งอะไรแบบนี้เพื่อนก็ มีผ้านุ่ง มีเสื้อที่จะไปขายกับพี่น้องในกรุงเทพเพื่อเราจะได้งบมาเพื่อจะ การต่อสู้ของเราต่อไป
เราจำลองเราจำลองตรงนี้เพื่อที่จะยกตรงนี้ไปที่ หอศิลป์ที่กรุงเทพกันเราจะเอาเราจะเอาความอุดมสมบูรณ์ของทะเลจะนะ ไป ที่หอศิลป์
ปัจจุบันโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตตามความหมายของรัฐอยู่ระหว่างการจัดทำ เอส อี เอ ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะส่วนกิจกรรมเลจะนะบุกกรุงที่ได้เห็นภาพการเตรียมความพร้อมเมื่อสักครู่ชาวบ้านเขาตั้งใจนำอาหารทะเลและความสมบูรณ์ของจะนะมาบอกเล่าให้คนกรุงเทพได้ฟังกันที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพพบกันได้ช่วงวันหยุดนะคะสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ค่ะคนจะนะต้องเดินทางมาบุกกรุงเพราะว่าอย่างที่แฟงบอกค่ะเรื่องราวของจะนะมันแก้ไม่จบด้วยอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะคะต้องเข้ามากรุงเทพซึ่งเป็นศูนย์กลางการรวมอำนาจการตัดสินใจหลายๆเรื่องค่ะแต่แม้คนกรุงเทพเองที่อยู่กรุงเทพก็ยังมีหลายปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสิ่งที่คนกรุงเทพทำได้ในวาระการเลือกตั้งตอนนี้ก็คือเข้าไปคลุกกับปัญหาให้มากที่สุดเข้าใจและฟังเสียงของเมืองกรุงเทพเพื่อสะท้อนคนที่มีหน้าที่ในการกำกับเชิงนโยบายนะคะปักหมุดรายงานเรื่องของการเข้าไปลุยเมืองและเข้าใจเมืองโดยภาพนี้ค่ะคุณพลอยธิดาเกตแก้วลงพื้นที่ไปร่วมกิจกรรมท่องเมืองสำรวจย่านห้องทดลองสามห้าศูนย์นะคะ เกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ และถ้าคุณผู้ชมดูในภาพจะเห็นกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่เป็นคนกรุงเทพและคนอยู่กรุงเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้จำนวนมากนะคะ ลองชมภาพเคลื่อนไหวในกิจกรรมนี้กันหน่อยค่ะ ห้องทดลอง สามห้าศูนย์ เขาชวนนักทดลองหลายวัยจากหลายพื้นที่ไปร่วมกิจกรรมสำรวจเมืองนะคะ
เข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะคะ เพราะเพราะว่าอันนี้คือการทดลองของเราทุกๆคนไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะหลังจากที่เราไปแบบ
เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกทดลองตะลุยเมืองไปพร้อมกันค่ะ เป็นการใช้ชีวิตในเมืองด้วยเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท ตามเรทค่าจ้างขั้นต่ำนี่นะคะ คุณผู้ชมท้าทายอย่างมากสำหรับชีวิตในกรุงเทพที่ต้องเดินทางขึ้นรถลงเรือทำกิจกรรมซื้อข้าวปลาอาหารในจังหวะที่ค่าครองชีพสูงค่ะสองเส้นทางที่พวกเขาเดินกันก็คือกรุงเทพฝั่งพระนครแล้วก็กรุงเทพฝั่งธนบุรี จากเช้าจรดค่ำกิจกรรมนี้น้องๆที่ร่วมกิจกรรมเขาเห็นอะไรกันบ้าง ลองไปฟังเสียงค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับตัวเราคนเดียวเรารู้สึกว่ามันก็ยังพอใช้ได้ ถ้าเกิดว่ามันถูกคิดแค่ค่าใช้จ่ายวันต่อวันอะไรเงี้ย แต่ว่าคนเราที่อยู่ในกรุงเทพโดยที่เราไม่ได้มีบ้านในกรุงเทพอ่ะ เราไม่สามารถคิดในส่วนแค่นั้นได้อะมันยังมีค่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะที่เราจะต้องใช้จ่าย สามร้อยห้าสิบบาท มันเพียงพอกับการทำ mission หนึ่งวันที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยในตลอดหนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งปีที่เราอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่พอจ่ายเลยอะไรเงี้ยมัน มันแทบไม่มีเงินเก็บด้วยซ้ำ
จากที่เราไปสังเกตเห็นน่ะ มันก็มีหลายเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันเฮ้ยนี่เหรอคือกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเอ๊ะขึ้นมาเลยว่าเอ้ยนี่เหรอคือเมืองที่ทุกคนบอกว่ามัน มันน่าอยู่อย่างเงี้ยแต่พอพอเราได้มาสัมผัสจริงๆมันมันรู้สึกว่า ถ้าทุกคนบอกว่ามันจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ มันควรจะดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นกระบวนการเดินนั่นแหละค่ะมันทำให้เราได้ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบข้างในอารีนาแล้วการเดินเหล่านี้มันทำให้เราได้คุยกับผู้คนที่อยู่กับเรา ผู้คนที่เราพบเจอระหว่างทางตลอดกระบวนการ มันสร้างความสัมพันธ์ชุดใหม่ สร้างประสบการณ์ชุดใหม่ สร้างความรับรู้บางเรื่อง และกระบวนการเหล่านี้ค่ะ มันนำไปสู่การที่เราตั้งคำถามและค้นหาคำตอบ และคำตอบที่ได้หรือความรู้สึกที่ได้แหละค่ะ มันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการออกแบบเมืองได้ เราจะออกแบบเมืองได้ดีเมื่อเรารู้สึกถึงเมืองอย่างมีชีวิตเนาะ
ห้องทดลอง สามห้าศูนย์ นะคะ เป็นผลที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าถูกสรุปเป็นคำสามคำก็คือมีส่วนร่วมการเข้าถึงและความรู้สึกเป็นเจ้าของเมืองนะคะ จากนั้นน้องๆก็นำคำที่ได้มาทำเป็นกิจกรรมต่อเนื่องใช้ชื่อว่าโพแฟลตม็อบกลางเมืองเลยค่ะ คุณผู้ชมชวนคนเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นกับคำสามคำนี้ด้วยคำถามเช่นเห็นด้วยหรือไม่ที่ทุกคนในกรุงเทพควรได้รับสวัสดิการอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงนะคะ หรือว่าเป็นคำถามที่บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่าเราทุกคนเป็นเจ้าของกรุงเทพมหานครร่วมกัน อีกคำถามก็น่าสนใจ เห็นด้วยหรือไม่ที่คนทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพควรจะมีสิทธิ์มีเสียงมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพนะคะจากนั้นเขาก็ล้อมวงค่ะคุยกันทำข้อเสนอในเชิงนโยบายเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจจากกลุ่มคนรุ่นใหม่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเสียงที่จะบอกว่าเสียงของทุกคนมีความหมายและควรถูกนับและเสียงนี้คือส่วนสำคัญในการเปลี่ยนและพาเมืองก้าวไปข้างหน้านะคะอีกเสียงหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นวงสนทนาคุยกันในโจทย์ของเมืองใหญ่กรุงเทพศูนย์กลางทางเศรษฐกิจเมืองที่มีประชากรแฝงและผู้คนหลั่งไหลเข้ามาหาโอกาสที่นี่แต่หลายคนอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้รับสิทธิ์เรื่องสวัสดิการด้านสาธารณสุขซึ่งเราล้วนมีโอกาสเจ็บป่วยนะคะเครือข่ายภาคประชาชนค่ะก็เลยทำงานเรื่องนี้กันอย่างหนักแล้วก็จัดเวทีคุยกันเรื่องระบบบริการด้านสุขภาพของประชากรทุกกลุ่มในกรุงเทพจัดเป็นเวทีเสวนาในภาพนี้นะคะ ชวนทุกคนมาคุยถึงจุดเริ่มต้นในการสร้างเมืองสุขภาพดีร่วมกันเพราะว่านาทีนี้โจทย์สำคัญก็คือแรงงานข้ามชาติหรือว่าประชากรแฝงจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขในหลายๆเรื่องติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีผู้ว่ามาให้เราดูว่าเราจะเลือกใครดี เพราะว่าเขามองว่าคนที่มาเวทีนี้อาจจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกเขา อันนี้เป็นสุดช้ำใจของเราเลยนะ
ทะเบียนบ้านเราไม่ได้อยู่ที่นี่แต่เราอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่
ประชากรที่อยู่อาศัยในกทมสิบกว่าล้านคน แม้ว่าจะเป็นคนที่มีชื่อในทะเบียนบ้านเพียงแค่ประมาณห้าล้านกว่าคน นอกนั้นก็จะเป็นคนที่เป็นแรงงานจรนะคะ คน คนจากที่อื่นที่ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ แต่อย่าลืมว่าคนเหล่านี้ที่เขามาอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่สร้างเศรษฐกิจแล้วก็เสียภาษีให้กับท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ดังนั้นวิสัยทัศน์ที่สำคัญของผู้ว่ากทมคนถัดไปเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพ คนทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วงที่มีการระบาดหนักๆของโควิดเนาะกทมไม่ได้มีความพร้อมในการรับมือรวมทั้งการสนับสนุนชุมชนหรืออสสหรือศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆที่จะให้เป็นที่พึ่งของประชาชนของกทมหรือคนในชุมชนได้ชุมชนจึงเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องลุกขึ้นมาจัดการตัวเองไม่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่ และเพราะว่าเมื่อชุมชนลุกขึ้นมาจัดการปัญหาด้วยตัวเองภายใต้การส่งเสริมการมีความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นภาคีภาคประชาชนเนาะไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราพบว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มันลุกมาช่วยจัดการปัญหาให้กทมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้เรื่องการจัดการโควิดการทำ home isolation การทำศูนย์พักคอยหรือการส่งเสริมสุขภาพในชุมชนการตรวจคัดกรองโรคการตรวจ เอ ที เค การส่งเข้าระบบการรักษาสิ่งเหล่านี้ชุมชนทำทั้งนั้น
ข้อเสนอของเราอะค่ะ อย่างแรกก็คือการดูแล ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อย่างที่สองก็คือการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้สามารถทำงานเชื่อมโยงกันได้อย่างเป็นระบบ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ผู้ว่ากทมในสมัยถัดไปอะค่ะให้ความสำคัญกับระบบที่เขาพยายาม ลุกขึ้นมาจัดการดูแลกันเอง ควรจะเข้ามา support แล้วก็สนับสนุนเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงค่ะ
กรุงเทพยังมีปัญหาอีกมากค่ะ แต่ว่าท่ามกลางข้อเสนอในเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาแล้วก็แก้ปัญหาของเมืองนะคะ เราทุกคนต่างมุ่งหวังให้กรุงเทพเป็นเมืองของเราทุกคน เวลาเราขีดเส้นใต้คำว่าเราทุกคนมันหมายถึงว่าทุกคนจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เท่านั้นนะคะ บนโจทย์ที่ทุกคนจะต้องได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ ดังนั้นวันนี้เราชวนคุยกันถึงภาพความฝันความหวังในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งผู้ว่าและสกของกรุงเทพนะคะ แขกรับเชิญทั้งสองท่านพูดคุยกับเราในรายการเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งคู่นะคะ ท่านแรกค่ะพี่ตุ้มนะคะ อินทิราวิทยาสมบูรณ์ค่ะ ผู้ประสานงานเครือข่ายสาธารณศึกษาหรือว่าฟรีทิปนะคะ ชวนคนรุ่นใหม่ไปเรียนรู้ไปร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์เมืองเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และที่สำคัญในช่วงโควิด เราจะได้เห็นหน้าตาพี่ตุ้ม เป็นอาสาโควิด matching matching หน่วยงานต่างๆทำงานร่วมกันในโจทย์โควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครนะคะ อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมพร้อมนะคะ พร้อมศิลป์บุญจันทร์ค่ะ เป็นอดีตอนุกรรมาธิการศึกษากฎหมายเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นรัฐสภา และอีกหนึ่งหน้าที่นะคะ เป็นอดีตประธานภาคีนักศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ เอาใครก่อนดีอะอยากคุยทั้งสองคนเลยอะ <laughs> เอาพี่ตุ้มก่อนละกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่เราเห็นกิจกรรมเดินเมือง สามห้าศูนย์ ห้องทดลอง สามห้าศูนย์
ค่ะ
นอกเหนือจากข้อเสนอที่จะส่งถึงผู้ว่าพี่ตุ้มเห็นอะไรจากกิจกรรมนี้
เอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่ะโดยกระบวนการเรียนรู้ของห้องทดลองสามห้าศูนย์นะคะมันคือการชวนเชิญผู้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่เนาะซึ่งครอบคลุมว่าไม่ใช่แค่ไม่แค่เรื่องอายุอะค่ะแต่หมายถึงว่าใครก็ได้ที่มีอาจจะมีชุดความคิดที่มันคล้ายๆกับสอดคล้องเท่าทันกับเมือง คนเหล่านี้ก็ไปร่วมเดินกันค่ะแน่นอนค่ะว่าวัตถุประสงค์ของการเดินเนี่ยเรามุ่งหมายจะได้ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่เราค้นพบมากกว่านั้นก็คือเราพบพบเสียง
อืม
เสียงของผู้คนที่ถูกกลบซ่อนอยู่ในเมืองซึ่งเสียงเหล่านี้ค่ะมันสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำของเมืองในทุกระดับทุกมิติซึ่งสิ่งสิ่งที่น้องๆเยาวชนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนหรือว่าฝั่งพระนครต่างเจอเนี่ยเราก็ได้ยินอย่างเช่นว่าเสียงของผู้คนที่อาจจะเข้าไม่ถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลคนบางคนอย่างเงี้ยค่ะป่วยเป็นโควิดแต่ว่าอาจจะมีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็เข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาลเบื้องต้นหรืออย่างคนบางคนนะคะอยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้วจ่ายเงินค่าเช่ามา
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วแต่ก็ไม่สามารถครอบครองความเป็นเจ้าของในพื้นที่อยู่อาศัยได้ใช่
ไม่ใช่คนกรุงเทพสักที
อันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราเจอเนาะหรือแม้กระทั่งการมีพื้นที่สวนสาธารณะอะค่ะเราพูดเรื่องการมีพื้นที่สีเขียวแต่ว่าเอ๊ะคำถามคือแล้วพื้นที่สีเขียวมันเป็นของใครกันการใช้ประโยชน์เป็นอย่างไรกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอเนาะนอกจากข้อค้นพบที่เราเห็นความเหลื่อมล้ำของเมืองแล้วล่ะค่ะเราพบว่าสิ่งสำคัญมากๆคือเราค้นพบกระบวนการที่เมืองต้องมีความหลากหลาย
อื
ที่ผ่านมาค่ะเราอาจจะชินกับการใช้ชีวิตในเมืองเนาะด้วยความที่เมืองมันมีข้อจำกัดเยอะอะค่ะเราใช้เวลากับมันเราจ่ายกับมันเยอะมากเราอาจจะเคยชินคุ้นชินบางอย่างแต่เมื่อเราได้มีโอกาสวางทุกอย่างและทำกิจกรรมด้วยกันภายใต้โจทย์ว่าถ้าเกิดคุณมีเงินสามร้อยห้าสิบบาทซึ่งมันคือเงินค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยและคุณต้องใช้มันตั้งแต่เช้าจนหลดค่ำเนี่ยทั้งวันเนี่ยคุณจะใช้มันยังไงเราก็พบว่าโจทย์ท้าทายนี้ค่ะพาเราไปเข้าใจผู้คนในเมืองการเดินเท้าการนั่งรถลงเรือมันทำให้เราเห็นปฏิสัมพันธ์ของคนที่หลากหลายเพื่อเห็นว่าจริงๆแล้วเมืองมันก่อสร้างที่คนที่หลากหลายจริงๆนะ
อืม
และคนที่หลากหลายมีตั้งแต่ประชากรแฝงที่อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในเมืองหรือคนที่เป็นกลุ่มแรงงานภาคบริการของเมืองที่เคลื่อนเมืองนี้อยู่แต่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ใดๆเลยหรือแม้กระทั่งแรงงานเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ในเมืองและก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเมืองได้เหมือนกันแต่ก็เข้าไม่ถึงสิทธิ์เช่นกันความหลากหลายแบบนี้ค่ะนำมาสู่คำถามสำคัญว่าเอ๊ะแล้วหากถ้าเมืองมันจะดีขึ้นหรือเมืองที่มันพอจะเป็นของเราทุกคนได้จริงๆอ่ะมันควรจะมีหน้าตาแบบไหนอันนี้เป็นข้อค้นพบสำคัญซึ่งข้อค้นพบนี้มันเชื่อมมาหาสู่กิจกรรมที่สองก็คือแฟลชม็อบโพล
ค่ะ อืม
ซึ่งโพลอันนี้ค่ะเราก็อยากจะชวนผู้คนซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราไปเดินเนี่ยเรามีชุดประสบการณ์ชุดหนึ่งเกิดขึ้นเรามีชุดความทรงจำชุดหนึ่งเกิดขึ้นเรามีปฏิสัมพันธ์อันนึงเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็อยากเอาสิ่งนี้ไปชวนชวนผู้คนซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกคนก็มีประสบการณ์กับเมืองเหมือนกันทำยังไงให้ประสบการณ์ของเรามันเกิดขึ้นคำว่าเราคือเราทุกคนนะคะคำว่าเราคือเราเราที่รับนับรวมผู้คนทุกคนจริงๆมันก็เลยเกิดการเคลื่อนตัวจากกิจกรรมห้องทดลองสามห้าศูนย์นะคะมาสู่การเชื่อมทำโพลและโพลนี้ค่ะเกิดสามประเด็นย่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมการเข้าถึงใช้ประโยชน์แล้วก็ความเป็นเจ้าของ
อืม ค่ะ
ที่นำมาสู่การพัฒนาข้อเสนอและท้ายที่สุดค่ะเราพบว่ากระบวนการนี้มันนำมาเกิดการเรียนรู้เมืองคือห้องเรียนขนาดใหญ่และห้องเรียนนี้ค่ะคนทุกคนเป็นเจ้าของสิ่งที่ห้องเรียนในโรงเรียนไม่บอกเราเลย
ค่ะคือดังนั้นถ้าถ้าฟังจากตรงนี้จะเห็นโจทย์ว่าถ้าเมืองจะเป็นเมืองของเราทุกคนมันต้องมีพื้นที่ให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับเมืองและสนทนากับคนที่มีส่วนในนโยบายและที่สำคัญเราน่าจะได้มีสิทธิ์ในการกากบาทเข้าคูหาด้วย
ค่ะ อืม อ่า ใช่ค่ะ
คงคงต้องถามพร้อมบ้างค่ะ
ครับ
คือโมเดลที่จะทำให้คนในเมืองอย่างน้อยๆมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมันมันปีนี้พูดกันเยอะ
ครับ
ปีนี้พูดกันเยอะมันมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
โมเดลที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสเลือกตั้งผู้ว่าใช่ไหมครับคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่า โมเดลปัจจุบันน่ะ ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมประชาชนต้องมีทะเบียนบ้านในกทมก่อน
นั่นน่ะสิ
แล้วจะต้องแบบย้ายมาก่อนเลือกตั้งเนี่ยมากกว่าหนึ่งปี ซึ่งสาเหตุเราต้องเข้าใจสาเหตุก่อนนะที่เขามีกฎหมายอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาป้องกันการเรื่องของการเทคะแนนเสียงอย่างเช่นแบบมีการไปจ้างคนมาย้ายทะเบียนบ้านเพื่อแบบมีการเทคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครใดคนใดคนหนึ่งอ่าเพราะงั้นน่ะถ้าถ้าสามารถแก้ปัญหาในการป้องกันไม่ให้เกิดการแบบจ้างคนรับเหมามาย้ายทะเบียนบ้านเพื่อให้เกิดการเทคะแนนเสียงได้เนี่ยตรงนี้ผมว่ามันจะสามารถตอบได้มากขึ้นเยอะว่ากรุงเทพนะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการเอ่อเลือกตั้งให้เข้าถึงคนทุกคนได้มากน้อยขนาดไหนครับ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโมเดล ลักษณะที่ว่า ยังมีการถกกันอยู่อ่าแต่มันคือปัญหา อันนี้คือปัญหาใหญ่ ถ้าแก้ปัญหานี้ได้นะโมเดลนั้นนะมันก็จะชัดมากขึ้น
อืม
นะครับ
สิบล้านคนนะพี่ตุ้มนึกภาพประชากรแฝงหนึ่งในสิบล้านก็ผู้หญิงกางเกงแดงคนนี้แหละ คืออย่างนี้คือคือปีนี้คนพูดกันเยอะแล้วมันมีการพูดไปถึงขนาดโมเดลว่าเฮ้ยไม่ต้องวัดทะเบียนบ้านได้ไหมวัดที่ทำงานได้ป่ะ
อืมอืม
พี่ตุ้มมีโมเดลตัวอย่างที่เราจะคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วอะค่ะต้องบอกว่าในกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเนาะเราก็มีน้องๆหลายคนค่ะที่เขาก็มีชุดประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วพอเรามีโอกาสได้ฟังสิ่งที่หลากหลายแล้วก็พบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นประชากรแฝงในเมืองอะค่ะมันสามารถที่จะมีกระบวนการมีส่วนร่วมในเมืองได้เหมือนกัน มีน้องคนนึงค่ะเสนอว่าเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นก็มีโมเดลนะที่สามารถทำให้เกิดการนับรวมเสียงของคนที่เป็นประชากรแฝงได้แต่ว่ากระบวนการนั้นนะคะมันเกิดขึ้นโดยการที่ท้องถิ่นนั้นๆนะคะลุกขึ้นมามีส่วนร่วมและออกแบบไอ้ข้อกำหนดหรือสัดส่วนบางอย่างด้วยกัน
ค่ะ
นั่นก็เหมือนกันค่ะถ้าเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เท่ากับว่าจริงๆแล้วกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเขตไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันสามารถคำนวณหรือสำรวจตรวจค้นได้ว่ามีประชากรแฝงเท่าไหร่แล้วเกิดการดีไซน์หรือการออกแบบบางอย่างด้วยกันแล้วเกิดการออกแบบสัดส่วนด้วยกันได้มันก็ใช้ได้ขณะเดียวกันค่ะมีข้อเสนอไปไกลกว่านั้นอีกจากน้องเยาวชนที่มองกันว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถใช้ความเป็น
อืม
digital platform ในการทำงานล่ะทำไมเราไม่สามารถทำ online vote กับผู้คนได้ล่ะในเมื่อตอนนี้ทุกคนเข้าถึงเครื่องมือนี้อยู่แล้วถ้าเรามี online vote ได้เนี่ยเท่ากับว่าจริงๆแล้วอะค่ะประชากรแฝงที่อาจจะเป็นตัวแบบเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อายุต่ำกว่าสิบแปดที่เลือกตั้งไม่ได้หรือคนที่เป็นกลุ่มแรงงานที่เขาอยู่ในเมืองตั้งนานแล้วแต่ว่าอาจจะแบบไม่แบบมีทะเบียนบ้านนี้สามารถเลือกได้หรือแม้กระทั่งกลุ่มแรงงานเพื่อนบ้านซึ่งก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองก็สามารถเลือกได้
อืม
เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพที่มันนับรวมผู้คนทุกคนต่างหากคือสิ่งสำคัญซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยค่ะเราก็เชื่อว่าถ้ากรุงเทพคืนอำนาจนั้นหรือสร้างพื้นที่ให้คนทุกคนเข้ามีส่วนร่วมได้อะค่ะเราสามารถออกแบบเมืองที่เราทุกคนเป็นเจ้าของได้จริงๆ
อืมพร้อมฟังแล้วมองว่ามันมีทางสว่างบ้างไหมคะในในขณะที่กรุงเทพก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นจุดรวม
ครับ อ่า
Data ที่มากไม่พอนะมันมีทางสว่างบ้างไหม
ครับ คืออันนั้นโมเดลนั้นเป็นโมเดลที่ผมเคยได้ยินเหมือนกันแล้วก็น่าสนใจแต่กลับกันเนี่ยผมมีอีกโมเดลหนึ่งที่ ผมว่ามันใช้ได้ในระยะใกล้ๆเนี้ยได้มากกว่านั้นเพราะว่าโมเดลที่ทางนี้บอกนะครับจะจะติดปัญหาอย่างหนึ่งเรื่องของการบริหารข้อมูลของ ระบบราชการไทยที่ค่อนข้างมีปัญหาถ้าจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยจะต้องมีประกอบด้วยปัจจัยสองอย่างในมุมมองผมนะครับหนึ่งคืออำนาจของผู้ว่ากทมจะต้องครอบคลุมทุกๆหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ของดูแลของกทมอันนี้ปัจจัยข้อที่หนึ่งปัจจัยข้อที่สองก็คือจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอามาตรงเนี้ยมาบริหารและเราสามารถบอกได้ว่าประชากรแฝงเรามีเท่าไหร่เรามีตัวเลขจริงๆเท่าไหร่และ
อืม อืม อืม
สามารถกำหนดว่าประชากรแฝงนั้นเมื่อเรามีข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยจะถึงจะสามารถเอามาเป็นใช้ในการแบบโหวตแบบที่บอกมาได้แต่ผมมีอีกโมเดลหนึ่งก็คือลอนดอนเมื่อกี้ญี่ปุ่นโตเกียวยังไงอันนี้เป็นลอนดอน
ค่ะ <laughs>
โมเดลนี้จะเป็นโมเดลปัญหาเชิงปริมณฑล
อืม
ถ้า เราเดินทางในกรุงเทพนะครับใครอ่ะ ที่มาจากปริมณฑลเนี่ยจะรู้ว่าเข้าเมืองอ่ะรถติด
อ่า
ออกเมืองตอนเช้าเข้าเมืองรถติดมากแต่ตอนตอนเย็นอ่ะขาออกอะติดแต่ตอนกลับกันตอนเช้าออกจากเมืองอะโล่งตอนเย็นอะเข้าเมืองอะโล่งนะครับมันจะสลับกันเพราะว่าปัจจัยหนึ่งก็คือถ้าเราไปดูข้อมูลปีล่าสุดของสำนักงานประชากรเนี่ยในปริมณฑลเนี่ยมีอัตราประชากรที่เพิ่มขึ้นแต่ประชากรในกรุงเทพน่ะลดลงมันก็อนุมานได้ว่าคนน่ะย้ายไปอยู่ในปริมณฑลคนในกรุงเทพย้ายไปอยู่ปริมณฑลเยอะขึ้นเพราะอาจจะที่ดินถูกค่าที่พักถูกย้ายทะเบียนบ้านไปเพราะว่ามัน
ตอนเย็นนี้ติด
เอ่อค่าใช้จ่ายอะไรมันถูกกว่าในกรุงเทพแน่นอนอยู่แล้ว ทีเนี้ยแต่เรายังเอาปริมณฑลเนี่ยแยกเป็นคนละจังหวัดกับกรุงเทพผู้ว่ากทมไม่สามารถไปดูแลถึงปริมณฑลได้
อืม ค่ะ
อ่าตรงนี้เลยเป็นปัญหาเราทำเราคือเราใช้ประชากรวัยกลางคนหรือว่าชนชั้นกลางที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าหลายๆส่วนแรงงานเนี่ย
อืม
ไปอยู่ในส่วนปริมณฑลหมดเลย แต่เขาเขาต้องมาทำงานในกรุงเทพ แต่อำนาจไปไม่ถึงปริมณฑลในลอนดอนนะครับก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า Greater London คืออำนาจการบริหารของลอนดอนเนี่ยเหมารวมไปถึงปริมณฑลที่เป็นชานเมืองด้วย
อ๋อคือขยายอำนาจว่างั้นเถอะ
ใช่อันนี้คือการขยายอำนาจเป็นคนละเรื่องกับการรวมอำนาจหลายๆหน่วยงานนะครับอันนี้คือขยายขอบเขตอาจจะเป็นการแบบกำหนดขอบเขตที่ว่ากทมต้องไปถึงปริมณฑลจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อ่านี่ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งครับ
ขยายอำนาจของผู้ว่า อ่ะ โอ้ น่าสนใจทั้งสองโมเดล แต่เหลือเวลาสั้นมากพี่ตุ้มสามสิบวิ
ครับ
<laughs> กรุงเทพจะเป็นของทุกคนยังไงในวันที่ประชากรแฝงยังไม่มีโอกาสเลือกและพื้นที่ในการสะท้อนยังไม่มี
เออเราเชื่อว่าเริ่มต้นเลยค่ะเริ่มต้นจากความคิดความเชื่อก่อนคุณเชื่อใช่ไหมว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองค่ะสำหรับพี่เองเนี่ยหรือว่าสำหรับตัวเองเนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วเมืองไม่ใช่เป็นแค่พื้นที่กายภาพแต่เมืองคือผู้คนเนาะดังนั้นเนี่ยเมืองจะเคลื่อนไหวได้เนี่ยก็ต่อเมื่อผู้คนทุกคนลุกขึ้นมาตระหนักถึงสิทธิ์ของตัวเองและเข้ามีส่วนร่วมในการออกแบบเมืองไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามค่ะ
ค่ะ ดังนั้นชัดเจนนะคะว่าไม่ว่าอย่างไรการเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็ยังคงสำคัญอยู่ แต่มันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร หลัง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ภาคพลเมืองคงต้องส่งเสียงกันให้มากขึ้น เพื่อที่จะพากรุงเทพไปข้างหน้า และเข้าสู่วาระการกระจายอำนาจจริงๆ ไม่หลอกๆเหมือนทุกวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณทั้งพร้อม แล้วก็พี่ตุ้มด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคุุณเล่าและขยายสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ